ครับสวัสดีครับผมกรคนกาฬสินธุ์นะครับวันนี้จะมาอัปเดตสวนนะครับ หลังจากเราพูนกิ่งได้สี่สิบวันนะครับ กิ่ง เคนจะประมาณไหนนะครับ และตาจะได้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็มาดูทรงต้นทรง ทรงต้นที่ผมเลี้ยงนะครับแล้วก็ การจัดแต่งกิ่ง จะปลอดโปร่งโล่งไหมครับ จะเหมาะสมหรือเปล่า ไปดูกันครับผม นี่นะครับก็เป็น องุ่นใน โครงหลังคานะครับที่ผม ได้ทำการเลี้ยงไว้นะครับ ข้อแนะนำนะครับการปลูกองุ่นในโครงหลังคามันจะดูแล ง่ายกว่าที่เราไม่มีโครงหลังคานะครับ เปรียบเทียบก็ คล้ายๆกับเรา ดูแล ในโครงหลังคาหนึ่งเท่า ที่โรงแก้งก็ สองเท่านะครับเพิ่ม ความดูแลไปอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้การ ปลูกองุ่นในที่โล่งแจ้งหนึ่งละ โรค ราน้ำค้างราสนิม เพี้ยไฟเพี้ยแป้ง แมลงปากดูดนะครับตัวสำคัญเลยครับที่ปัญหาขององุ่นนะครับ ทุกคนต้องเจอครับการปลูกองุ่น ครับนี่ครับ ส่วนในโรง ที่มีโครงหลังคานะครับส่วนมากผมจะฉีดพ่นป้องกันเชื้อรา สิบถึงสิบห้าวันนะครับ นอก พื้นในที่โล่งแจ้งก็ ห้าถึงเจ็ดวันนะครับฉีดพ่น นี่ครับ การ จัดทรงกิ่งนะครับ ให้ปลอดโปร่งโล่ง ไม่ให้ทึบนะครับ เสียงส่อง ถึงพื้นได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพวงเดียว พอได้ดู นี่นะครับ การ พุนกิ่ง ไม่ เหมาะสมกับช่วงเวลา ที่ผมทำอย่างนี้ครับ เพราะว่ามันจำเป็น ต้องพุนเพราะว่าตอนนั้นผม ยังศึกษาการปลูกองุ่น ยังไม่รู้ แต่ตอนนี้ผมเริ่มรู้ แล้วนะครับว่าการพุนตรงไหน แต่แต่งจริงช่วงไหนถึงจะได้ผลผลิตนะครับ อย่างที่ผมพูดให้ฟังแล้วว่า นี่ครับ องุ่นได้สี่สิบวันนะครับ ทั้งหมดมียี่สิบต้นนะครับ นี่ครับในที่โล่งแจ้งครับ จะปลอดโปร่งโล่ง ดูครับการจัดทรงกิ่งครับ ให้ ปลอดโปร่งโล่งนะครับแสงส่งส่องถึงพื้นนะครับ นะครับ อย่าให้หนาทึบซับซ้อนนะครับ ถ้าถ้าหนาทึบ กิ่งทับซับซ้อนกันจะทำให้เกิด โรคและแมลง เข้าได้นะครับ ปัญหาหลักๆขององุ่นก็คือ แมลงปากดูดนะครับนี่ครับปัญหาของแมลงปากดูดนะครับนี่ก็เพี้ยไฟนะครับ นะครับนี่ก็คือรักษาอาหารนะครับเป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็ เราจะดูแลองุ่นผมจะเข้าสวนองุ่น ทุกวันนะครับ นี่ครับ ขนาดเข้าทุกวัน เพี้ยไฟ แต่เพี้ยไฟไม่ยากหรอกครับ ถ้ามันจุดขึ้นจุดสีดำอย่างนี้ก็ถือว่าเริ่มอยู่แล้ว แล้วก็ให้สังเกตที่ ใบต่อไปนะครับ มีการเจริญเติบโต ของยอดแตกยอดดีออกมา แล้วใบใหม่ไม่มีจุดนะครับก็ถือว่าโรคไม่ลุกลามครับเพราะว่าเพี้ยไฟจะทำให้การเจริญเติบโตของ กิ่งถ้าโดนตรงไหนไหม้ตรงนั้นนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ก็คือ โดนมาเหมือนกันนะเห็นไหมรอยไหม้ รอยไหม้ จะเป็นเชื้อรานะครับพวกนี้ เป็นจุดแล้วทีนี้มันจะลุกลามไปเรื่อยๆอันนี้ถ้าเรารักษาทันก็ อยู่ครับแต่ถ้าเป็นแองแทรคโนสถ้าเอาไม่อยู่นะครับ ลุกลามใบร่วงเหลืองดำ ร่วงครับยอดเหี่ยวเฉา เหี่ยวดำตาดอกเหี่ยว นั่นแหละครับมีอย่างเดียวคือ ตัดกิ่งทิ้งนะครับนี่ครับ แบ็คโอปอครับ พอเหลือให้ชมอยู่ครับ นี่ครับ องุ่นสีดำนะครับไร้เมล็ดแบ็คโอปอครับ คนปลูกองุ่นเห็นลูกองุ่นก็ ชื่นใจแล้วครับ ถึงจะขาดทุน แต่เราขอให้ได้มีความสุขก็เป็นพอแล้วครับ ความสุขมันหาซื้อไม่ได้นะครับ มีแต่เราสรรหาเองนะครับถึงจะได้ นี่ครับ ที่ผมปลูกผมก็เอาเวลาว่างนะครับ ปลูก ก็คือรองรับ ในวันที่เราเกษียณงาน ออกมา ก็ ตัวนี้แล้วครับเป็นที่รองรับ อีกไม่กี่ปีผมก็เกษียณงานแล้วครับ นี่ครับผม เราก็มาศึกษารอเกษียณครับ ให้ ถ้าเราเกษียณงานแล้ว คงจะ วิชาหน้าจะแก่งกล้าขึ้นกว่านี้นะครับ นี่ครับ แบะโอปอ ลูกแน่นๆเมื่อวานก็ทำการ พุ้นลูกออกไปแล้วครับรอบหนึ่ง ทำการยึดช่อไปแล้วสองรอบนะครับ โดยใช้กิฟ ตามข้างฉลากเลยนะครับ ครับท้ายนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ